เครื่องนี้พิเศษพิเศษของลูกค้านี่คือ request มาเลยว่า เครื่องนี้ขอเพื่อลูกค้าเลยเนี่ย มันจะยังได้ใช่ไหมเอาไปเลยฮะนี่ ตัวนี้ก็ออกบ่อยออกเยอะเป็น CPU ที่ราคาตอนนี้ถ้าราคาตอนนี้ค่อนข้างถูกเลย หลายคนก็ request มานะครับเป็นตัว GALAX เป็นตัว RGB
อุ๊ยตัวกล่องสวยมาก
ก็จริงๆ สเปคเนี่ย Ram 16 GB M.2 512 เนี่ย เราจัดสเปคเริ่มต้นอยู่ประมาณแค่ 24,000 24,000 25,000 ก็สามารถ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้พามาประกอบคอมอีกแล้ว เครื่องนี้พิเศษพิเศษของลูกค้านี่คือ request มาเลยว่า เครื่องนี้ขอลายเซ็น
โอ
อันนี้คือพิเศษป่าวะ
้
พิเศษสำหรับลูกค้าบางคนแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวก็คือลูกค้าบอกว่าถามแล้วให้เซ็นใส่อะไรให้เซ็นใส่เคสไหมลูกค้าบอกเดี๋ยวมันรก
อืม เนี่ย
<laughs> สรุปคืออยากได้แต่ว่าไม่อยากให้มันรกก็เลยให้เซ็นใส่กระดาษ เซ็นใส่กระดาษก็ เซ็นไปทำไมเซ็นใส่กระดาษเดี๋ยวก็ทิ้ง
อืม
นี่ก็เลยพอดีไปหาเสื้อมา ก็เลยได้เสื้อมาตัวหนึ่งเป็นเสื้อ
อ่า
ASUS อันนี้ยับนิดนึงนะเพิ่งเอาออกมาอ่ะพอดีมีบอร์ด ASUS พอดีเครื่องลูกค้านะครับเดี๋ยวบอกราคาเครื่องนี้ก่อนลูกค้าจัดไปในราคา 34,000 34,000ก็เป็นราคาเครื่องค่อนข้างสูงกลางๆ ไม่ได้สูงมากสูง
กลาง
เครื่องดีหน่อยแหละเครื่องดีดีหน่อยแต่ว่าไม่ได้สูงแต่ไม่ได้สูงมากใน5-6 หมื่นหรือเครื่องแสนอะไรเงี้ยแต่ว่าก็มีราคาประมาณนึงเดี๋ยวเราเซ็นก่อนเลยไหมก่อนที่จะมาบอกว่าเครื่องนี้มีอะไรบ้าง
ๆเซ็นก่อน
แต่เซ็นเสียไม่รู้เลยดิ อันนี้คือคิดลายเซ็นมาใหม่เพื่อลูกค้าเลยเนี่ย
คนดังฝึกเป็นแบบ
ฝึกเป็นคนดัง
เออ
คนดัง เขาทำยังไงวะเอ๊ะปกติเซ็นเสื้อเขาก็เซ็นกันได้นี่หว่าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ได้ โอ้ย
อุ้ย อะไรวะเนี่ย
หัวหลุดแล้วเนี่ย
โห นี่กะไม่ให้เกิดกันเลย อะไรวะ มีทิชชู่ไหม โหนี่เบิกปากกามาใหม่เลยนะ เบิกปากกามาใหม่เซ็นให้ลูกค้าเลยนะ ว้าย อ่ะ มันจะยังได้ใช่ไหม
ได้ได้
อ่ะ
อ่า
คุยมันติดว่ะเดี๋ยว ทับได้ทับได้ ค่อยๆปะ โหนี่ลูกค้าท่านนี้ exclusive นะครับ ได้ลายเซ็น
คือเหมือนมันต้องเน้นเอาอ่ะมันอาจจะไม่ค่อยเหมือนลายเซ็นเท่าไหร่นะ อาจจะเหมือนเขียนเอานิดนึง
เขียนเซ็นไม่เป็นไรสุดท้ายได้จากพี่บอลอยู่ดีนะครับ
นี่
นี่โอ้โห เฮ้ยนี่ลายเซ็นดาราเลย
เฮ้ยไม่ธรรมดา
โอ้โหไม่ธรรมดานะฮะ
เดี๋ยวเน้นให้เดี๋ยวเน้นให้
แล้วงี้ถ้าเกิดว่าคนอื่นเขาขอลายเซ็นนี้ได้ไหมครับ
เฮ้ย จะขัดทำไมล่ะ
นี่
เฮ้ยแค่นี้ให้ได้อยู่แล้วนี่ เอาไปเลยฮะนี่
โอ้โหสวยลายเซ็นสวย
นี่ต้องขอบคุณเสื้อ ASUS ด้วยนะ อันนี้คือเห็นว่ามีบอร์ด ASUS ไง บอร์ดนี้เป็นตัว ASUS Prime ซึ่งปกติบอร์ดเนี่ยเราก็อุ๊ยบอร์ดหนักมาก ตัวนี้เป็น ASUS Prime B760M-A Wi-Fi DDR4 ซึ่งเป็นบอร์ดที่เราขายเยอะมากอีกหนึ่งตัวนะครับ เพราะว่ามันได้ความหล่อนะครับในการที่ประกอบคอมแบบสวยๆเครื่องนึงเนี่ยบอร์ดก็มีส่วนสำคัญนะเป็นหน้าเป็นตาของเครื่องเลยนะครับ เพราะว่าบอร์ดเนี่ยมันจะมีเรื่องเนี่ย heat sink อย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าบอร์ดธรรมดาเนี่ยมันจะไม่มีพวกนี้มาให้นะมันจะเป็นแบบโล้นๆโหลงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวนี้มีมาให้แล้วก็เป็นสี silver ด้วย เวลาประกอบคอมขาวก็อย่างที่บอกไปหลายเครื่องมันจะเข้ากันนะครับจะสวยมากอ่ะเดี๋ยวมาดูเครื่องนี้นอกจากบอร์ดตัวนี้แล้วจะมีอะไรอีกบ้างนะครับสำหรับ CPU เครื่องนี้ที่ลูกค้าสั่งมาเป็น i5 72 12400F 6 core 12 thread นะครับ ตัวนี้เป็น Turbo Boost 4.40 GHz ตัวนี้ก็ออกบ่อยออกเยอะ เป็น CPU ที่ราคาตอนนี้ถ้าราคาตอนนี้ค่อนข้างถูกเลย ถ้าเทียบกับประสิทธิภาพคุณภาพที่ได้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่คุ้มค่ามากๆนะครับ ถ้าเราจับคู่กับ 4060 ตอนนี้ก็เริ่มต้นอยู่ประมาณ 14,000 อะไรเงี้ย ก็สามารถจัดได้แล้วนะครับ แต่ว่าเครื่องนี้ก็ยังเป็นการ์ดจอ 4060 นะ มันเป็นตัวสีขาว ตัวนี้ก็ หลายคนก็request มานะครับ เป็นตัว GALAX เป็นตัว RGB
ตัวกล่องสวยมาก
กล่องเขาสวยมาก มันแพงเพราะกล่องนี่แหละพี่ว่า <laughs> คือค่าทำกล่องมันแพง ค่าการ์ดแบบปกติ ค่ากล่องแพงกว่าปกตินะฮะ ตัวนี้ก็เป็น 4060 8 จิกธรรมดาเลย ก็คือถ้าตามสเปคมันก็ไม่มีอะไร แต่ว่าจะมีเรื่องสีที่เป็นตัวการ์ดสีขาว แล้วก็มีไฟ RGB มีไฟ RGB ตรงพัดลมมันเลยนะ พัดลม2ใบมันจะมีไฟ RGB แล้วก็ตัวอักษรมันอะที่เขียนว่า GeForce RTX อะตรงนั้นก็จะมี RGB แล้วก็สามารถปรับได้ด้วยนะครับอ่ะ แรมไม่ธรรมดา แต่ว่าความจุแรมอะ16 กิก เป็น DDR4 bus 3200 อันนี้คือปกติแรม 16 เนี่ยเราใส่เป็นมาตรฐานในตั้งแต่เครื่องหมื่นกว่าบาทเลยนะ แต่ว่าเครื่องนี้ก็ยัง 16 กิก แต่ว่าพิเศษตรงที่เป็นตัวแรมสีขาว เป็นแรมคู่8คูณ2 16 กิก แล้วก็เป็นตัว RGB ด้วยจากแบรนด์ Apaser เป็นตัว NOX RGB นะครับ 16 กิก ตัว Storage นะครับปกติอีกแล้ว M.2 512 GB NVMe Read Speed 3,500 จากแบรนด์ Apaser ซึ่งตัวนี้ก็ไม่ได้พิเศษอะไร อันนี้ก็ทั่วไปเลยที่เราใส่กันในทุกๆ เครื่องอยู่แล้วนะครับ มี power เป็น 700 วัตต์ 80 พัทตัวนี้ใช้เป็น Sigma Tech นะครับ เป็น Sigma Tech 700 วัตต์ 80 พัทประกันศูนย์ 5 ปีเลยนะ ตัวนี้ประกันศูนย์เยอะมาก แล้วก็เครื่องนี้มีชุดน้ำปิดนี่
โอ้
อันนี้ก็คือเวลามันออกนะมันจะออกตามๆกันไปเรื่อยๆเลยนะพอเหมือนแบบลูกค้าพอได้เห็นคลิปอ่ะคือต้องโดนตกอ่ะ คือมันสวยมากสำหรับชุดน้ำตัวนี้นะครับจากแบรนด์ Tsurumi เป็นตัว Pro RGB ซึ่งความพิเศษของเขาอ่ะจะมีสายเขาเรียกสายยางหม้อน้ำเนาะสายท่อหม้อน้ำ
สายทึบ
เป็นสายสีปกติถ้าเป็นสีชุดน้ำขาวก็จะเป็นสายสีขาวชุดน้ำดำก็เป็นสายสีดำแต่ว่าสายของเขาตัวเนี้ยเป็นสายที่มันมีไฟ RGB แล้วพอมันมีไฟมันสวยมากเดี๋ยวรอดูตอนประกอบเสร็จดูในเครื่องว่ามันสวยขนาดไหนอีกอย่างที่ทำให้เครื่องนี้ น่าจะดูแพงดูสวยแล้วก็แพงกว่าปกติก็คือตัวเคสนี่ คือมันเป็นเคสที่แบบว่า ออกเยอะนะแบบออกจนเบื่อออกจนมันธรรมดาไปแล้วอ่ะออกจนมันเป็นเหมือนเคสธรรมดาไปแล้วนะฮะก็คือเป็นตัว Montech Sky 2 สีขาวคือออกแต่สีขาวเลยนะสีดำนี่แทบไม่เห็นเลยงงมากนะครับใครก็ได้ช่วยสั่งสีดำมาหน่อยนะครับอยากขายสีดำบ้างนะครับอ่ะก็ถ้าใครติดตามเพจแล้วก็น่าจะคุ้นเคยกับเคสตัวนี้เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับถ้าใครยังไม่เคยเห็นเดี๋ยวรอดูตอนแกะประกอบก็ได้แล้วก็เดี๋ยวดูตอนเสร็จว่ามันจะสวยขนาดไหนสำหรับเคส Montech Sky 2 ตัวนี้นะครับอ่ะประมาณนี้เลยสำหรับเครื่องนี้ถ้าพูดถึงสเปคหลักของเครื่องเนี่ยมันจริงๆมันก็สามารถจัดได้ในราคา 20,000 กว่าบาทนะครับแต่ว่าเครื่องนี้ก็คืออย่างที่บอกไปมันพิเศษมีชุดน้ำมีเคส high-end นะฮะมีบอร์ด ASUS Prime นะครับเป็นตัว Wi-Fi ที่แพงขึ้นมาแล้วก็มีตัวแรมเป็น RGB สีขาวก็ประมาณนี้แล้วก็การ์ดจอที่เป็นสีขาวเป็นตัว RGB ทุกอย่างมันแพงขึ้นมันมีต้นทุนที่แพงขึ้นหมดแต่ว่าสเปคหลักเนี่ยมันก็จะไปเหมือนตัว 20,000 กว่าบาทนั่นแหละแต่ว่าแพงขึ้นมาแบบเป็นหมื่นนะแพงขึ้นมาเกือบหมื่นนะฮะก็ได้เรื่องความสวยงามเข้ามาเป็นหลักความสวยงามความพิเศษแล้วก็ตัว ฟังก์ชันอย่างบอร์ดเนี่ยมันก็จะมี Wi-Fi มีบลูทูธขึ้นมาแต่มันไม่ได้ทำให้คอมแรงขึ้นนะครับมีสล็อตแรมเพิ่มขึ้นมาใส่ M.2 ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับอะไรอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการประกอบกันสักเล็กน้อยนะครับก็เดี๋ยวให้ช่างประกอบแล้วก็เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จซึ่งเสร็จแล้วคิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งเครื่องที่สวยแต่ว่ามันก็ไปเหมือนหลายๆเครื่องเนาะก็จะคล้ายๆกับหลายเครื่องที่ประกอบไปก่อนหน้านี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันไป บอกเลยว่าโคตรสวยเป็นไง เนี่ยดูการ์ดจอมีไฟก็คือไฟของการ์ดจอเนี่ยมันเขาจะลิงก์ได้นะครับก็คือถ้าเปลี่ยนไปพร้อมกับเคสเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลย สวยมากนะครับอย่างถ้าปรับเคสเป็นสีอันนี้คือแล้วแต่เคสด้วยต้องบอกว่าตัวการ์ดจอที่จะลิงก์เข้ากับเคสได้เนี่ย ก็จะแล้วแต่เคสอีกทีหนึ่งนะครับแต่หลักๆอ่ะถ้าบอร์ดมันมีฟังก์ชัน ARGB มันสามารถปรับไฟได้อยู่แล้วนะครับอ่ะเป็นไงถูกใจไหมลองคอมเมนต์ได้นะฮะว่าชอบไม่ชอบตรงไหนติดตรงไหนอยากปรับเปลี่ยนตรงไหนลองคอมเมนต์สอบถามมาได้นะฮะ ก็ ใครที่มีงบประมาณนี้นะครับก็จะมีในการประกอบคอมเนี่ยก็คือเหมือนน่าจะมีหลักๆคือ2ทางก็คือทางแรกคือไปเน้น performance เครื่องเป็นหลักก็คือไปเน้นสเปคเลยแต่ว่าเคสเนี่ยคือธรรมดาทั่วไปชุดน้ำเนี่ยไม่ต้องใส่ซิงค์ธรรมดาพออะไรเงี้ยนะครับมันก็จะได้ประสิทธิภาพ ของตัวสเปคเนี่ยเน้นๆไปเลยนะครับแล้วก็อีกทาง เนี่ยก็คือมาเน้นเรื่องเนี่ยแบบเนี้ย แบบนี้อีกทางคือแบบนี้ประกอบคอมเครื่องหนึ่งไม่ใช่แค่ว่าแบบอยากได้สเปคดีๆไว้ใช้งานแต่ว่าอยากได้เรื่องความสวยงามของตัวเครื่องด้วยก็จะยกตัวอย่างแบบเครื่องนี้เลยก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วสเปคหลักของเครื่องเนี่ยมันคือ i5 Gen 12 12400F กับการ์ดจอ RTX 4060 ที่เราบอกไปก่อนหน้านี้แล้วว่าจริงๆ สเปคเนี่ย Ram 16GB M.2 512 เนี่ยเราจัดสเปคเริ่มต้นอยู่ประมาณแค่ 24,000 24,000 25,000 ก็สามารถแรงเหมือนกันได้กับเครื่องนี้แต่ว่ามันจะไม่ได้แบบนี้นะฮะมันก็จะได้เป็นเคสธรรมดาอะไรอย่างนั้นนะครับไม่ได้ชุดน้ำไม่ได้เคส Montech Sky Two ไม่ได้ RAM RGB ไม่ได้บอร์ด B ASUS Prime WiFi อะไรอย่างนี้แล้วก็การ์ดจอไม่ได้สีขาวเป็นตัว RGB แบบนี้นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนไปนะฮะอ่ะเครื่องนี้ก็จบไปในราคา 34,000 ถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ใครที่อยากจัดตามแบบนี้ก็คืออยากได้คอมสเปคดีๆแล้วก็สวยๆสักเครื่องหนึ่งก็จัดได้แบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาทวนสเปคกันสำหรับเครื่องนี้ก็โอ้ยอันนี้คือถ้าพูดสเปคไปคือรอบที่3แล้วนะ CPU i5 12400F ก็จะอยู่ตรงนี้ใต้ตัวบล็อกน้ำตรงนี้นะครับตัวนี้ก็จะมีหน้าที่ระบายความร้อนของตัว CPU ก็คือชุดน้ำคือทั้งหมดตรงนี้เป็นหม้อน้ำหม้อน้ำรุ่นนี้ค่อนข้างหนานะหนากว่าตัวอื่นถ้าสังเกตด้วยตาเปล่านะครับแล้วก็นี่คือสายนี่คือความพิเศษของชุดน้ำตัวนี้นะครับที่รุ่นอื่นไม่ค่อยมีให้เห็นมีให้เห็นน้อยมากสำหรับชุดน้ำที่เป็นสาย RGB แบบนี้นะครับมันสวยมากจริงๆนะแล้วมันแบบนุ่มๆอ่ะชอบมากเลยนุ่มๆเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีจอ LCD น้อยๆน้อยน้อยก็น้อยจริงๆนะ บอกสถานะอุณหภูมิแล้วก็ไอ้ตรงเนี่ยอุณหภูมิแบบอันนี้25 องศายังไม่ได้ใช้งานอะไรอยู่ในห้องแอร์ก็เย็นๆหน่อยแล้วก็ มีอะไรอีกเครื่องนี้มี CPU ชุดน้ำมีแรมนะฮะแรมก็อยู่ตรงนี้นี่2ตัวนี้นะครับจากแบรนด์ Apaser NOX เป็นตัว RGB แล้วก็เป็นสีขาวด้วยบอร์ดเราก็น่าจะเห็นกันอยู่แล้วนะฮะก็คือด้านหลังเนี่ยทั้งหมดตรงนี้คือบอร์ดนะครับเป็น B760M ASUS Prime WiFi Storage อยู่ตรงนี้หน่วยความจำ M.2 NVMe นะฮะอันนี้ก็จะเป็น sink ของตัวบอร์ดปิดไว้นะครับจาก Apaser Speed 3005 การ์ดจอการ์ดจอก็ตรงนี้ทุกคนก็เห็นกันอยู่แล้วนะครับกับ RTX 4000 Series 4060 8 GB White Edition จากแบรนด์ GALAX เป็นตัว RGB สวยมากดูไฟเขาลองปรับเป็น RGB ให้ดูเลย นี่โอ้โห อันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะเรื่องไฟเนี่ยนะครับแต่ละคนนี่คือน่าจะชอบกันไปหลายทางนะแต่จริงๆมันก็สวยหลายสีนะสำหรับเคสสีขาวหรือสีดำนะครับแต่ว่าถ้าส่วนตัวก็จะชอบอ่ะถ้าไม่เป็นไฟขาวทั้งหมดก็จะชอบแบบ RGB แบบนี้ไปเลยแต่จะไม่ชอบแบบนี้แบบนี้แบบนี้จะไม่ชอบเนี่ยแบบเนี้ย ที่เป็นสีสีอย่างเงี้ยมันดูแบบว่ายังไงไม่รู้อ่ะบอกไม่ถูกถ้าเป็นสีสีอย่างเงี้ยไม่ชอบหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ชอบเหมือนกัน แบบสีเนี่ยสลับสลับอะไรอย่างเงี้ยมันดูปวดหัวไงไม่รู้อ่ะก็คือชอบสีเป็นสีเดียวไปเลยอย่างเช่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าแบบเป็นสีสลับอ่ะไม่ชอบแต่ว่าถ้าหลายสีก็คือชอบเป็น RGB ไปเลยหุ้ยสีน้ำเงินก็สวย เข้มมากเลยอ่ะมี power power จะอยู่ตรงด้านล่างนี้นะครับเป็นตัว 700 วัตต์ 80 พาร์ทจาก Sigma Tech แล้วก็ตัวเคสนะครับ Montech Sky Two สีขาวนี่ฮะอ่ะประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับเครื่องนี้ถ้าใครจริงๆถ้าใครติดตามเราอยู่นะก็จะเห็น หน้าตาแบบนี้ออกค่อนข้างเยอะเลยนะครับใครที่สนใจนะครับอยากปรับเปลี่ยนสเปคเพิ่มเติมตรงไหนก็แจ้งได้นะครับใครที่สนใจประกอบสเปคประมาณนี้นะครับหรืออยากได้สเปคอื่นๆก็ปรึกษาสอบถามได้นะครับงบประมาณเท่าไหร่ใช้งานอะไรนะครับแจ้งแอดมินมาได้เลยยังไงก็กดฝากติดตาม BONMECOM2 ไว้ทุกช่องทางด้วยกันวันนี้ลากันไปก่อนกับเครื่องนี้นะฮะกับ BONMECOM2 จัดให้ผม จัดให้ครับผม